มีผลลัพธ์มาให้แล้วนักเรียนหาตัวเลขบวกกันให้เท่ากับผลลัพธ์โดยมีเวลาเป็นตัวกำหนด คือหนึ่งในแอปพลิเคชันเกมที่บรรจุอยู่ในแท็บเล็ตที่ถูกแจกให้กับนักเรียนป.1 คนละเครื่อง แม้เป็นโรงเรียนชนบทแต่นักเรียนกลุ่มนี้ก็มีโอกาสได้ใช้แท็บเล็ตไม่ต่างจากเด็กในเมือง พวกเขาเป็นนักเรียนกลุ่มแรกของโรงเรียนวัดบางสามจังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้รับแท็บเล็ตล็อตแรกเมื่อ2 ปีที่แล้วตอนนี้พวกเขาเรียนอยู่ชั้นป.3 วันนี้พี่มีคำถามจะมาถามน้องๆทุกคนนะครับน้องๆคนไหนอยากจะเรียนกับแท็บเล็ตต่อไปบ้างยกมือขึ้นครับ นี่เป็นเพียงเสียงสะท้อนหนึ่งจากเด็กๆในโรงเรียนวัดบางสามจังหวัดสุพรรณบุรีครับที่ยังคงมีความต้องการที่จะเรียนกับแท็บเล็ตต่อไปขณะเดียวกันคุณครูที่นี่บอกว่าการเรียนกับแท็บเล็ตทำให้เด็กๆมีพัฒนาการเรียนรู้ที่ดีขึ้นครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางสามบอกว่าสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนจากการเรียนรู้โดยมีแท็บเล็ตเป็นสื่อการเรียนการสอนคือเด็กกลุ่มนี้คิดเลขได้เร็วขึ้นและสามารถสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้อย่างคล่องแคล่ว
เด็กบวกเลขไม่ได้เอาเรื่องบวกเรื่องเดียวเนี่ย หาวิธีการเพราะเด็กบางคนเนี่ยไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะคะว่า1บวก2เนี่ยเขาบวกได้บางทีเขาบวกไม่ได้ก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันมีเกมมีอะไรหลอกล่อจนกระทั่งเขารู้แล้ว เขาปิ๊งขึ้นมาเองว่าวิธีการคิดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาก็ไปเอง
เพราะหนูเข้าไปในวิชาครับ
หนูเข้าไปในวิชา
ครับ
อะไรที่หนูเข้าไปอะครับ
คณิตศาสตร์ อังกฤษ ภาษาไทย สังคม ประวัติครับ
แต่เนื้อหาตำราเรียนรวมทั้งแบบฝึกหัดที่บรรจุอยู่ในแท็บเล็ตครอบคลุมถึงเพียงชั้นป.2 เท่านั้น ถึงตอนนี้เด็กๆกลุ่มนี้เรียนอยู่ชั้นป.3 ปัญหาก็คือแบบฝึกหัดที่บรรจุอยู่ในแท็บเล็ตถูกเรียนไปหมดแล้ว ครูผู้สอนบอกว่าควรมีการส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยแท็บเล็ตอย่างต่อเนื่องเพราะเป็นสื่อที่ใช้พัฒนาการเรียนรู้ที่ได้ผลและเด็กทุกคนได้สัมผัสจับต้องอย่างเท่าเทียมโดยไม่ต้องแย่งกันใช้ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่ของแท็บเล็ตบางเครื่องเริ่มเสื่อมและต้องชาร์จบ่อยขึ้น ขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์บอกว่าการใช้แท็บเล็ตก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย หากเด็กใช้เวลาเพ่งสายตาจดจ่ออยู่กับแท็บเล็ตเป็นเวลานานก็อาจส่งผลเสียต่อสายตาได้และเรื่องเนื้อหาการสืบค้นบนอินเทอร์เน็ตที่ไม่เหมาะสมก็เป็นอีกเรื่องที่น่ากังวล
เด็กจะมีผลในเรื่องของสายตาเพราะเด็กเขาต้องเพ่งมองกับในสื่อของตัวนี้ใช่ไหมคะจากการที่เขาจะน่าจะผ่อนคลายไปมองกระดานดำผ่อนคลายไปมองหนังสือหรือว่าผ่อนคลายโดยที่ตัวครูเด็กเขาก็จะไปเพ่งมองอยู่แต่แท็บเล็ตอย่างเงี้ยทำให้ถ้าเกิดเราใช้ระยะเวลานานๆในการใช้สื่อตัวนี้นานๆเนี่ยมองว่าน่าจะไม่เกิดผลน่าจะส่งผลต่อสุขภาพตา
นี่คือผลเสียของมัน
ใช่ผลเสียของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นโยบาย 1 แท็บเล็ตต่อ 1 นักเรียนของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย เริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อปีการศึกษา 2554 โดยแจกให้กับนักเรียนป.1 ทั่วประเทศครบเมื่อปลายปี 2555 แต่การแจกแท็บเล็ตครั้งที่ 2 ในปีการศึกษา 2556 สำหรับเด็กป.1 และม.1 ต้องยอมรับว่ามีปัญหา
และพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรนี้
แม้จะมีการเซ็นสัญญาจัดซื้อแท็บเล็ตไปแล้วทั้ง
ให้ทันและที่สำคัญ
3 โซน
จะให้โอกาสเด็กไทย
คือโซนที่ 1 ชั้นป.1 ภาคกลางและภาคใต้ โซนที่ 2 ชั้นป.1 ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โซนที่ 3 ชั้นม.1 ภาคกลางและภาคใต้ แต่ว่าจนถึงตอนนี้เด็กป.1 และม.1 ก็ยังไม่รับแท็บเล็ตในปี 2556 ขณะเดียวกันโซนที่ 4 ชั้นม.1 ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาจัดซื้อแท็บเล็ต
เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ
และหลังจากที่คสช.
ตามสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ยึดอำนาจการปกครองประเทศ
ขอความร่วมมือของคุณครูในการที่จะนำ
จึงให้ชะลอการจัดซื้อแท็บเล็ตในโซนที่ 4 ออกไปก่อน
สื่อการเสริม
ใหญ่แล้วแข่งขันที่
อดีตคณะกรรมการปฏิรูปหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งชาติ ศาสตราจารย์ดร.ภาวิทย์ทองโรจน์มองว่าการใช้แท็บเล็ตเพื่อการเรียนการสอนเป็นเรื่องจำเป็น เนื่องจากศตวรรษที่ 21 เป็นยุคแห่งเทคโนโลยี และประเทศอื่นๆ ก็มีการใช้แท็บเล็ตในชั้นเรียน ที่เห็นได้ชัดคือประเทศอินเดียและเกาหลีใต้
ผมว่าเกินคุ้ม คุณทำให้เด็กคุณฉลาดขึ้นเนี่ยไม่คุ้มเหรอ เนี่ย คุณจะคิดว่าเด็กเรามันจะต้องไป แบบเดิมงุ่มง่ามอยู่แบบเดิมได้ยังไงใช่ไหม โลกมันต้องเปลี่ยนไปแล้วเสร็จแล้วคุณอย่าลืมว่า คุณทำกับเด็กป.1 วันนี้เนี่ยคุณหวังผลที่จะเกิดกับเขา20 ปีข้างหน้า ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเตรียมเขาไว้สำหรับโลก20 ปีข้างหน้า
อย่างไรก็ตามไม่ว่าคสช.และกระทรวงศึกษาธิการจะตัดสินใจอย่างไรต่อนโยบายการแจกแท็บเล็ต แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 การใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้มีความจำเป็นอย่างยิ่ง และหากห้องเรียน Smart Classroom เกิดขึ้นจริงในอนาคต การใช้แท็บเล็ตควบคู่กันไป ก็จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ของเด็กให้มากขึ้น TANPISIT Lerdbamrungchai นาวทีวี รายงาน